ข่าวดีมาแล้ว อ๊อฟ ชนะพลขอนางเอกแต่งงานเรียบร้อยแล้ว ข่าวดีมาแล้วล่ะค่ะ เมื่อล่าสุดในวันนี้ 3 มิถุนายน พระเอกดัง อ๊อฟ ชนะพล ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวนางเอกร่วมช่องอย่าง ฮาน่า ลีวิส แต่งงานแล้วหลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 3 ปี โดยฮาน่านั้นได้โพสต์คลิปโมเมนต์ใจฟูพร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า A very surprise day ไม่คิดว่าจะตื่นเต้นขนาดนี้นะ แต่ตื่นเต้นมากเขินมากด้วยยิ้มไม่หุบเลยจ้า ขอบคุณพี่อ๊อฟนะคะ ที่อยากมีฮาน่าอยู่ในชีวิตวันนี้และตลอดไป ขอบคุณการให้เกียรติทุกอย่าง เข้าไปขอคุณแม่ขอพี่สาวที่ดุมากๆมาได้ เพราะความเป็นคนจริงใจ น่ารัก เอ็นดูสม่ำเสมอจนทุกวันนี้ ขอบคุณที่เป็นความสุขให้หนูในทุกๆวันมาจนวันนี้ ขอกรี๊ดหน่อย เขิน เก็บไว้บรรยายเพิ่มทีหลังต่อ Love you so much ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ เหมาะสมลงตัวที่สุดเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ